โอเคอาจจะเป็นการที่เล่นพิสดารไปหน่อยแต่ว่า ดาวสุดท้ายมันต้องไม่มีตก แต่ว่าถ้าเกิดแรงสูงกว่านี้ก็อาจจะ ทำให้มันดีกว่านี้แต่ว่า อย่างน้อยถ้ามันเป็นแรงนี้ก็ขอแบบว่า สนุกหน่อยแล้วกัน และส่วนของที่จะออกก็จะเป็นประมาณ นี้หรือเปล่า จำไม่ได้จำของไม่ได้เดี๋ยว ค่อยไปหาดูรูป โอเคได้แล้ว ส่วนของที่จะใช้ก็จะเป็นเซตประมาณนี้เลย แล้วก็ ไปรอดูในเกมแล้วว่า เซตนี้จะทำให้ฝั่งนั้นสยองหรือว่าฝั่งเรานั้นสยอง ก็อาจจะเป็นฝั่งเรา หรือฝั่งเขาก็ไม่แน่ นี่ดาวสุดท้ายแล้ว โอเคแล้วก็ได้ห้องแล้ว แล้วก็อีกอย่าง คือส่วนตัวเนี่ยก็เล่นทั้ง RV แล้วก็ โมบาย
Welcome to Grock's Castle, tiny friend.
ขอป่าได้ไหม ฝั่งนั้นมีสยองอะ ขอป่าเดี๋ยวเชื่อมือเชื่อมือ เชื่อมือได้เลย ฝั่งนั้นจะมีสยอง ฝั่งเราก็อาจจะมี สลด ฝั่งนั้นน่ะสยองฝั่งเนี้ยสลด สลดกับทีมเราเนี่ยนะ แต่โมเดลเขาทำเท่มากเลยเนี่ย RV ไม่มีตัวโอ้โหเท่อย่างนี้เลย จะมีก็ไอ้ลัมเบอร์ไม่เท่ขนาดนี้ ไอ้ยูเรนัสชื่อโอ้โห เอาชื่อ ฝั่งนั้นน่ะมี อามอนเหรออามอน เดี๋ยวอามอนจะได้รู้ว่า กล็อกป่าเนี่ย ไม่สิ กล็อกป่าเนี่ยมันจะเก่งที่ขนาดไหนเดี๋ยวได้รู้เลย แต่กว่าจะเกิดก็โอ้โหดูท่าจะนานเอาเรื่องแหละ อย่างแรกก็จะออกเป็นอันนี้ก่อนปืน
Grock like this place. Maybe put castle down.
Castle good.
นี่ไม่ใช่ว่าป่าไม่ได้นะป่าได้นะโอ้ แล้วมันนะด้วยกอล์ฟป่า อ๋อแล้วอีกอย่างเซตนี้ก็ลองเอาไปเล่น
Want to be friends?
เป็น support ดูแล้ว ก็ถือว่าช่วยทีมได้เหมือนกัน แต่ว่าจะช่วยยากนิดนึง แล้วอาจจะตี creep ตายยากซะด้วย โอ้โห ping 202โอ้โห ping แบบเลขสวยซะด้วย222โอ้โห222อะ ping อะโคตรเท่เลยอะ ping
Let Grok go first.
จะเอาจริงนะก็ อ๋อจะพูดเรื่องไอ้นี้ด้วย ก็คือ
Whoops, Grok step on top.
เกมเนี่ยถ้าถามว่า เกมเด็กเล่นเนี่ย
Don't.
มันใช่เกมเด็กเล่นไหมเกมเนี้ยมันก็ไม่ใช่เกมเด็กเล่นนะเกมเนี้ย คือ ก็ใช่แหละ ก็เกมเด็กเล่นแหละแต่ฟังก่อนคือทุกเกมอะ ทุกเกมมันล้วนต้องมีเด็กอยู่แล้วเช่นเกมอะไร ฟังไว้นะเด็กบางคนอาจจะไม่ทัน PB WarZ แล้วก็อะไรกัน PB WarZ แล้วก็ เอาเฮ้ยใครตัดบ๊อบ แล้วก็ไอ้นี่เกม
Don't have age.
ฮอนจะเป็นของไอ้นี่ ของค่ายการีน่าเหมือนกันเก่ามาก ใครเคยเล่นเนี่ยโห ตอนนั้นนี่สนุกมากเลยฮอนนั่นนะ เกือบ ฝั่งนั้นนะเกือบแล้ว มานี่สิอามอนมานี่มา มานี่มามานี่มามานี่มา ตายซะให้หมด ตายซะ ไม่มีหินป้องกันซะด้วย มานี่จะไปไหน จะไปไหนเห็น ตาดีอยู่ เรียบร้อย นี่แหละไอ้แท้งตัวนี้มันโกงเพราะงี้แหละ
Teach one.
สร้างหินได้เนี่ยก็ว่าหนักแล้วนะ มัน แม่อันติยังโกงซะอีก
It's
ยังพูดไม่จบ
Grock's castle.
PB RV HoN Free Fire Dead Rising ไมคงไมครับ เกมอะไรกัน
Let
แล้วก็เกมอย่าง เกมอะไรนะ มีเยอะเลย คือทุกเกมมันมีเด็กเล่นหมดแหละ แต่จะเป็นเด็กอายุเท่าไหร่เหอะ เคยได้ยินคนแก่เขาเรียกไหมว่า อายุแบบ อายุ18แล้วเอ้ยไม่สิอายุ17เรียก เฮ้ยไอเด็กน้อยเอ้ยอะไรงั้นน่ะเคยได้ยินไหมล่ะนั่นแหละ นั่นเรียกว่าเด็กไหมก็เรียกว่าเด็กเหมือนกัน
Castle knows Grock is strongest.
ยังไม่บรรลุนิติภาวะยังไม่บรรลุนิติภาวะก็เรียกเด็กได้หมดแหละ อายุ17ก็เรียกได้15 14 13 16อะไรเงี้ยเรียกเด็กได้หมดอะ ที่พูดเนี่ยเพราะว่ามีคนแบบว่าเอ้ย บอกว่าเกมนู้นเกมนี้มันเป็นเกมเด็กเล่น คือทุกเกมมันมีเด็กอยู่แล้ว
Good
แต่จะเป็นเด็กอายุ17 18 15 10เท่าไหร่ก็อีกเรื่องนึง
If in Grock's castle.
มาต้องสู้กับยูเรนัสแล้วมา
Castle.
โอ้ยพวกตัวแข็งโอ้ย ดูท่าของจะอีกนานเลยเนี่ยกว่าจะเกิดเนี่ยต้องดูท่าต้องเข้าขยันเข้าไฟหน่อย ไม่ขยันเข้าไฟแพ้แน่เลยเพราะว่า เกมเนี่ยต้องฆ่าคนเป็นหลัก อ๋อแล้วเคยเห็นแบบว่า เด็กร้านเกมเนี่ย
Had good nap.
พวก Dead Rising อะไรงั้นน่ะส่วนมากจะเอามาลงแบบว่าในร้านเกม ต่อยซอมบี้มันเอาเรื่องแหละ ตอนนั้นยังเคยเล่นอยู่เลย นานแล้วไม่ได้ไปร้านเกม แต่ว่ามีพวก Dead Rising พวก RV PUBG อะไรงั้นน่ะ RV PUBG แล้วก็ไอ อะไรนะ GTA V GTA San มีหมดอะ เรียบร้อยดับ แต่ส่วนมากอะ ก็จะมี GTA พวก GTA V มากกว่า GTA San ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอ้แต่ GTA San น่ะตอนนั้นน่ะที่ไปเล่นน่ะ เห็นเด็กป.1 อ่ะเด็ก7 ขวบอ่ะนั่งกดสูตรจาก Google น่ะ
Very old. Like ancient
เด็กนั่งกดสูตรจาก Google โอ้โห
heals all.
ตอนนั้น โอ้โหตอนนั้นเล่นแล้ว รู้สึกโคตรเพลียเลยสมองอะ
Don't the land you're bad.
ไอตัวปัญหายังมีอยู่ งั้นไม่เอาไม่เอา เกือบไปแล้วชีวิต
Go away or go smush. How's this castle?
ก็มันก็มีหมดแหละเด็กอ่ะใช่เกมนี้ก็มี แต่เป็นอายุเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่ง มันก็มีผสมกันหมดเนี่ยทุกเกมอ่ะ เคยเห็นผู้ใหญ่บางคนเล่นเกมเรียกว่า Candy Crush ใช่ป่ะ จำได้เคยเล่นอยู่แต่โอ้ยนานแล้ว Candy Crush สนุกนะเกมนั้น มันเป็นเกมแบบว่า ให้เลื่อน candy ให้ได้3,000แล้วมันจะ candy มันจะแตกอ่ะ ตอนนี้ยังมีคนแก่ยังมีเด็กเล่นอยู่เลย ทุกเกมมันต้องมีผสมกันหมดแหละ นี่มานี่มานี่มานี่ ดูถ้าต้องเล่นไออาร์มอนก่อน ดูถ้าอาร์มอนน่าจะแรงสุดละ อาร์มอนอยู่ไหนเอ่ย เรียบร้อย คนไทยเราด้วยกัน เราไม่เป็นมิตรต่อกันแล้วมั้งอย่างงี้ โอ้แต่อยู่ในนั้นนี่น่ารำคาญเอาเรื่องไอ้นั่น มีชีวิตที่สองไว้นะแหม เรียบร้อยโดนดักทางตายแน่ เรียบร้อยได้คิวมาหนึ่ง
Your head almost as hard as
มันเลยอย่างเงี้ย
<laughs> Don't call it rotten.
โอ้โห ไม่น่าเลย หิว หิวโหยหิวกระหายเหลือเกินตอนนี้ อามอนเรียบร้อยอามอนหลับ นั่นตัวอะไรนั่น นี่ตัวอะไรเนี่ย Xbox เหรอฮะ Xbox โอ้โห นี่ อ๋อ เออนะ PlayStation 1 ก็มีเด็กเล่นนี่ จำได้ตอนนั้นเล่น เคยเล่นอยู่ เป็น แผ่นตลับเกมมาตลับเกม เคยเล่นมาวะแต่ละคน ตลับเกมมาจำได้เลย เกมรถถังพิกเซล เกมรถถังพิกเซล แล้วก็ไอตัว snowman แบบว่า กลิ้งหิมะไป ไอ้นี่อ่ะ โอ้ยเกมนั้น จำไม่ได้ใช่ snowman หรือเปล่านะแต่ว่ามันกลิ้งลูกบอลอะไรสักอย่างไป กลิ้งไปทำอะไรก็จำไม่ได้ละ เรียบร้อยป้อมแตก ใครที่อยากเอาเซตนี้ไปใช้เอาไปใช้ได้เลย
With rain coming, friend can hide in grottos.
เล็งอยู่เมื่อกี้เล็งอยู่เพราะว่าอันติก๊อกมันนานมากเลยไม่อยากใช้ฟุ่มเฟือย แล้วตอนใช้มันก็สนุกมากด้วย
Strongest.
ใครไม่สนุกอ่ะเล่นโอ้โหเล่นชนฝั่งศัตรูทีครึ่งหลอด ไม่ จะกดซื้อของจะกดซื้อของเฉยๆไม่ได้กายตู้ นี่เห็นเปล่า นี่ก๊อก damage แรงจัด เพราะงั้นอยากเอาไปลองก็ลองกันได้ตัวนี้ ป่าแล้วลุ่งไม่ลุ่งก็อีกเรื่อง อยู่ที่เพื่อนเล่นดีด้วยหรือเปล่า
Rock like
และอยู่ที่ตัวเราเองนั้นเล่นดีหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง ทำไมทีมเรานี่โหดจังเลยเนาะ ฝั่งนั้นยังไม่ได้เดินเลยเนาะ ก๊อกก็ยังไม่ทำอะไรเลยนี่อ่ะ สำหรับ นักฆ่าเรียบร้อย
Very old. Like
ฝั่งนั้นมันได้รู้เรื่องแน่แหละ แต่เอาจริงอะดาบเขียวคนจะออกในต้นๆแล้วเพราะว่า
Rocco
ดาบเขียวเนี่ยทำให้แรงมาก
Don't
รอดได้เหรอโอเคยังถือว่าโชคดีนะ เออ <laughs> ยังถือว่าโชคดีนะพวกคนไทยทั้งหลาย รู้จักว่าแท่งปีศาจอะ ขอตีสักทีได้ไหม โอ้ ไม่ได้
Sleep now.
เนี่ยแหละมันประมาทเพราะงี้แหละ ประมาทมากไป แต่ถ้าฝั่งนั้นโอ้โหประมาทว่ะนะเรียบร้อย เซตนี้เอาใช้กับ carry ล้วนๆเลย แต่ถ้าฝั่งนั้นนะอยู่ๆเดินเข้ามาใกล้เกินนะ แต่ว่าเช่นพวก carry อะไรงั้นไม่เดิน หรือว่ากดกำแพงได้นะ ไม่รอด และถ้ายิ่ง carry หนีไม่ได้ไม่มี flicker หนีนะตายแน่ <sighs> ได้เวลาแล้วสิ ได้เวลาปีศาจ มาแล้วมาแล้วปีศาจมาแล้ว อ๋อแต่ตอนนั้นจำได้ว่าเล่นไปครึ่งชั่วโมงมั้ง เล่นไอ้ก๊อกนี่แหละ เล่นไอ้ก๊อกน้ำนี่แหละ ตายหมดตี้แน่เงี้ย เรียบร้อยหมดตี้เลยโอ้โห ไม่ใช่ damage ไม่ใช่ damage tank หรอกตอนเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่แทงนี่ป่า ไม่ใช่ damage ป่าเลยเมื่อกี้เนี้ย เขาเรียกว่าเล่นกับศัตรูอย่างเงี้ย
Don't play
ไม่ได้ใช้อยู่แล้วบับแดง โอ้โหไม่มี ulti ลืมไป ลืมดูโถ เอาจริงถ้าจบก็จบได้เลยนะแต่ว่า ติดเล่นตอนเนี้ย ไม่ใช่ฝั่งตัวเองนะที่ติดเล่นอะ ป่าเลยแหละที่ติดเล่น จะไหวไหมเนาะเรียบร้อยสังหารได้ ค่าหลอดได้ก็ถือว่าน่าจะ ดีอยู่ โอ้อามอนมันล่องหน ไม่ได้เนียนเลยนะเนี่ย แต่เซตนี้ก็จะเอาไปใช้ได้เหมือนกันถ้าเกิดอยากจะเล่น
Rock had
แต่แนะนำ
nap.
เรียงของด้วยหมายความว่าเรียง item ไม่ถูกด้วย จริงๆก็ไม่ได้กะจะเรียงงี้หรอกแต่ว่า ลืม ล้วนๆเลยคำว่าลืม บาฟ้าไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว อามอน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  อามอน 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 อามอนจะไปไหนอามอน โอ้โหอามอนเลย
Rock tired.
นี่ถ้า skill 2มันใกล้ๆกว่านี้นะโดนไปแล้วล่ะ ไม่อยากจะกด ulti เพราะว่ากลัวมันยังไม่ถึง แต่ถ้าโดน ulti ก็อาจจะไม่รอดเมื่อกี้อามอนเนี่ย โอ้ย อ๋อแต่อีกอย่างนะ RV อ่ะ มันก็เริ่มมี skin แจกแล้วนะแต่ว่า skin ก็สวยแล้ว แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วย เพราะงั้นเดี๋ยว รอดูว่า collab รอบหน้าเนี่ย RV เนี่ยจะทำ skin สวยมาอีกหรือเปล่า ตรงกับต้นฉบับด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ฝั่งเราก็ใกล้จะชนะแล้วสิ ยังไม่ได้สนุกกับความทรมานของฝั่งข้ามเลย นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมฝั่งนั้นแทบตาย เรียบร้อยขอตีป้อมก่อนแล้วกัน ครึ่งหลอดนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยไม่ค่อยสนุกเลยอะแต่ว่า อย่างว่าเมื่อกี้ตีไปก็โอ้โหครึ่งหลอดแล้วอะ เพื่อนเราตีนิดเดียวก็ตายแล้ว โอ้โห และในสุดก็มาถึง rank epic rank แรด ตัวนี้ จำไม่ได้ว่าเคยขึ้นมาหรือเปล่านั้นน่าจะไม่ จะไม่เคยขึ้นมามั้ง เรียบร้อย damage 50,000 โอ้โห เขาออกของอะไรทำไม damage เขาเยอะอย่างนั้น โอ้ยแต่สุดยอดเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว แต่ว่าอย่าลืมทุกเกมย่อมมีเด็กเล่นอยู่แล้ว แต่จะเป็นเด็กอายุเท่าไหร่
Welcome to the
แต่จะเป็นเด็กอายุเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะงั้น โอเค จบแล้ว